วันนี้แม่พามาชมผลงานนะคะ หว่านเมล็ด หลังเก็บเกี่ยวนะคะ ไถกลบตอซัง วันนี้หว่านไปหลายอย่างมากนะคะ มีทั้ง เอ่อ ฟักทอง แตงกวา แตงไทย แล้วก็แตงโมนะคะ กำลังเลื้อยละนะคะ อายุประมาณเดือนเศษๆ เลื้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ สวยกำลังสวยเลย ถือว่าผลผลิตเป็นที่น่าพอใจนะคะ ในระดับของต้นนะ แต่ว่าระดับของหมากผลนี่ยัง ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอดูติดตามเขาต่อไปนะคะ มีข้าวโพดหวาน ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ หวานหมดเลย หวานทุกอย่างเลย ผสมกันนะคะ เป็น เอ่อ ปีแรกนะคะ ปีแรกที่หว่าน อันนี้ถั่วไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เหมือนมดมันจะชอบมากเลยนะถั่ว มีเพลี้ยด้วย อันนี้เราไม่ได้ฉีดยาหรืออะไรทั้งสิ้น น้ำก็ไม่ได้ลดนะคะ เป็นความชุ่มชื้นของดินที่เขาอุ้มน้ำไว้ตั้งแต่ตอนเราทำนาเสร็จ แล้วเราก็ไถกลบตอซังไปเลย อันนี้งามมาก กอนี้ ฟักทองนะคะ อันนี้น่าจะเป็นฟักทองญี่ปุ่น เพราะว่าเก็บเมล็ดจากที่เราซื้อฟักทองญี่ปุ่นมา มาทานแล้วเราก็เก็บเมล็ดไว้ อันนี้เราเก็บเมล็ดเอง แต่เมล็ดที่ซื้อมาก็มีค่ะ เป็นเมล็ดที่ เอ่อ ซื้อตามร้าน เอ้า อันนี้ฟักทองเหรอ อันนี้ลูกอะไร ออกลูกแล้วอะออกดอกออกลูกแล้ว ข้าวโพดต้นนี้งาม สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็หว่านหว่านห่างๆไป มันก็เลยเกิดมั่งไม่เกิดมั่งอะนะ แต่ถือว่าเกิดเยอะอยู่เหมือนกัน นี่ถั่วต้นนี้สวย เกิดเยอะค่ะ เกิดเยอะ ฟักทองออกดอกเยอะเลยนะคะ ฟักทองออกดอกเยอะมาก นี่นะคะ สวยมากเลยฟักทองต้นนี้ ฟักทองอะไร โห ใหญ่มาก อันนี้ก็ฟักทองนะ ไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะ เยอะไปหมดแล้วเนี่ย อันนี้แตงโม นี่ถั่วแตงโม อันนี้แตงกวา น่าจะแตงกวาออกดอกแล้ว ให้เขาผสมกันเองนะคะ เราไม่ได้ผสมเขาหรอก มีแมลงบินแล้วแมลงเขาก็จะไปผสมเขาเองค่ะ งามมาก เยอะอยู่ค่ะ เยอะ นี่เขาก็จะเกิดห่างๆไป นะคะ เยอะอยู่ เดี๋ยวรอ ติดตามตอนที่เขาโตแล้วก็ดูผลผลิตเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะงามเป็นพิเศษ นี่ข้าวโพดก็จะเห็นว่ามีแมลงนะคะ มากินเขา ไม่รู้นะ ก็เอาตัวรอดแล้วกันนะจ๊ะ ไม่ฉีดยาให้ใดๆทั้งสิ้นนะ เอาตัวรอดกันเอง อยู่ด้วยกันให้ได้นะคะ แตงนะ ออกดอกแล้ว ติดลูกแล้ว ต้นเล็กๆเขาก็อยากติดลูกแล้วค่ะ งามมาก งามมาก